โคโรล่าครอสนะฮะคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะฮะกับสี Metal Stream นะฮะหรือว่าสีบรอนซ์นะครับผม เครื่อง 1.8 ไฮบริดนะครับกับแบตลิเธียมนะฮะออปชั่นน่าสนใจนะครับคันนี้นะครับมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED พร้อมทำ running light นะครับไฟตัดหมอกนะครับ LED ด้วยนะเซ็นเซอร์หน้าหลัง 6 จุดเลยนะครับ มีระบบ Toyota Safety Sense นะครับให้มาแล้วนะฮะกับตัวรถเลยนะครับ เตือนก่อนการชนต่อต้องเป็นนะครับ Dynamic Cruise Control นะแล้วก็ไฟสูงอัตโนมัติครับ Auto High Beam นะฮะ ราคานะครับ 194,000 บาทนะครับสำหรับค่าตัวครับ คันนี้นะฮะแล้วแม็กขอบ 18 ลาย two-tone อย่างนี้เลยนะครับเป็นแม็กดำเงานะครับตัดกับสีโครเมียมนะฮะดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับพร้อมกับคิ้วนะครับสีดำด้านนี้เลยนะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับและมี blind spot monitor เติมแบบนะฮะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ กุญแจ keyless นะครับตัวนี้นะฮะแล้วน้ำมันเกียร์จับจุด E20 ด้วยนะครับ ประตูท้ายครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะแล้วก็ kick sensor นะครับ ระบบ Jam Protection กันหนีบนะครับ นี่สวยมากๆนะกับสีบรอนซ์นี้นะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะ แล้วก็เทียบที่ฉากด้านบนนะครับ ภายในทางนี้เป็นภายในดำนะครับ เบาะหนังเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับหน้าจอและเข้าเพนดออโต้นะครับไร้สายแล้วด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ Corolla Cross นะฮะ 1.8 Hybrid Premium คันนี้นะครับ 194,000 ครับกับโปรโมชั่นนะครับดีมากเลยตัวนี้นะฮะดาวน์สูงดอกเบี้ย 0%ครับสถามเซปักเลยนะครับสวัสดีครับ